สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวจากแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องวารุณิทูสกชาดก
ค่ะ เป็นเรื่องจากอรรถกถาชาดก
ใช่ครับ เรื่องในอดีตชาติของพระพุทธเจ้าที่แฝงข้อคิดไว้เยอะเลย เรื่องนี้จะเกี่ยวกับเอ่อผู้มีปัญญาทรามที่แบบว่าทำเสียเรื่องเพราะความไม่เข้าใจ
อืม น่าสนใจค่ะ
เรื่องมันเริ่มง่าย ๆ เลยครับ มีพ่อค้าเหล้าคนหนึ่ง เขาเป็นเพื่อนกับท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี
อ๋อ ท่านเศรษฐีผู้ใจบุญนั่นเองนะคะ
ครับผม พ่อค้าคนนี้เขาก็หมักเหล้าอย่างดีไว้ขายเลยนะ แต่มีเหตุให้ต้องฝากร้านไว้กับลูกจ้างแป๊บหนึ่ง
แล้วลูกจ้างคนนี้ก็สร้างเรื่องเลยใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นเลยครับ จุดนี้แหละที่เป็นประเด็น
ค่ะ หลักๆที่เราจะมาดูกันวันนี้ก็คือการถอดบทเรียนจากเรื่องนี้นะคะ ว่าด้วยเรื่องเจตนาดีนี่แหละ แต่เอ่อขาดความเข้าใจ
หรือที่แบบหวังดีแต่ดันประสงค์ร้ายไปซะงั้น
ใช่ค่ะ แบบไม่รู้ตัวเลยผลลัพธ์มันก็อาจจะเสียหายหนักกว่าที่คิดนะคะ
ครับผม น่าสนใจมากคือเรื่องมันเป็นงี้ครับ พอพ่อค้าออกไปอาบน้ำเนี่ย ลูกจ้างก็นั่งเฝ้าร้านไป
ค่ะ
ก็เห็นลูกค้ามาดื่มเหล้าพอดื่มเสร็จปุ๊บเอ้าหยิบเกลือมากินแกล้ม
อืม ซึ่งสมัยก่อนอาจจะเป็นเรื่องปกติหรือเปล่าคะ
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ลูกจ้างคนนี้ไม่คิดงั้นสิครับ เขาตีความเลย
คิดไปเอง
คิดไปเองเลยครับว่า อ๋อ สงสัยเหล้ามันจืดไปแน่ๆ คนถึงต้องกินเกลือตาม
โธ่ด้วยความหวังดีแท้
ใช่ครับ หวังดีอยากจะปรับปรุงคุณภาพสินค้าว่างั้นเถอะ ก็เลยไปเอาเกลือมาเอ่อประมาณหนึ่งทนาน
ๆทนานหนึ่งนี่เยอะไหมคะ
ก็ไม่น้อยนะครับ อาจจะกำมือใหญ่ ๆ หรือบางทีก็ว่ากันว่าเต็มกะโหลกมะพร้าวเล็ก ๆ เลยนะ เทพรวดลงไปในไหเหล้าชั้นดีเลย
โอ้โห หมดกันเล่าดีๆ
หมดเลยครับ
เป็นความคิดที่ เอ่อ ดูเผินๆเหมือนจะดีนะคะ แต่ว่าไม่ได้ถามใครก่อนเลย
ไม่ถามไม่เช็คอะไรทั้งนั้น
ไม่ได้ดูเลยว่า เอ๊ะเขากินเกลือแกล้มเป็นปกติอยู่แล้ว หรือว่าเหล้ามันจืดจริงหรือเปล่า นี่คือตัวอย่างเลยนะคะ ของการทำอะไรโดยที่ยังไม่เข้าใจสถานการณ์ดีพอ
ทิ้งกันเป็นแถวเลยบ่นกันใหญ่ว่าเหล้าเสียรสชาติ ปกติอร่อยทำไมวันนี้มันเค็มปีแบบนี้
ไม่มีใครซื้อต่อแน่
ไม่มีเลยครับ หนีหมดร้าน พอค้ากลับมานี่ตกใจเลย ร้านโล่ง ถามลูกจ้างถึงได้รู้ความจริง
ๆ คงทั้งเสียดายเหล้าทั้งเอ่อเสียใจกับการกระทำของลูกจ้างนะคะ
ครับ ก็เลยเอาเรื่องนี้ไปปรับทุกข์กับท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี
แล้วท่านเศรษฐีก็คงเห็นว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจ เลยนำไปกราบทูลพระพุทธเจ้า
ใช่ครับ และพระองค์ก็ตรัสว่า ไม่ใช่แค่ชาตินี้หรอกนะ ที่ลูกจ้างคนนี้ทำเหล้าเสียเพราะความไม่รู้เรื่องของตัวเอง
เอ้า มีอดีตชาติด้วยเหรอคะเรื่องนี้
มีครับ พระองค์บอกว่า ในอดีตชาติเนี่ย เขาก็เคยทำแบบนี้เป๊ะๆมาแล้ว
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ เหมือนเดิมเป๊ะเลยเหรอคะ
เหมือนเดิมเลยครับ พระองค์ก็เลยทรงเล่าเรื่องในอดีต หรือชาดกเรื่องนี้ให้ฟัง
เล่าว่ายังไงบ้างคะ
ในอดีตกาลนู้น สมัยพระเจ้าพรหมทัตครองเมืองพาราณสี
ค่ะ
พระโพธิสัตว์ตอนนั้นเกิดเป็นเศรษฐีใหญ่เลยนะครับ
ค่ะ
และก็มีพ่อค้าเหล้าคนหนึ่งมาอาศัยอยู่ด้วย พ่อค้าคนนี้ก็มีลูกจ้างเหมือนกัน ชื่อนายโกณทัญญะ
อ๋อ ชื่อโกนทัญญะ
ครับ แล้วนายโกณทัญญะนี่แหละ
ทำเรื่องเดิมเลย
เรื่องเดิมเป๊ะเลยครับ พ่อค้าไปอาบน้ำฝากร้านไว้ เห็นลูกค้ากินเกลือแกล้มเหล้า
คิดว่าเหล้าจืด
ใช่ครับ แล้วก็เอาเกลือไปเทใส่เหล้าทำให้เหล้าเสียรสชาติหมด ลูกค้าหนีหายพ่อค้ากลับมาก็เซ็งเลย
แล้วก็ไปฟ้องท่านเศรษฐีในชาตินั้น ซึ่งก็คือพระโพธิสัตว์
ถูกต้องครับพ่อค้าก็ไปเรียนให้ท่านเศรษฐีทราบ
แล้วพระโพธิสัตว์ท่านว่ายังไงคะรอบนี้
ท่านก็ไม่ได้แค่ตำหนินะครับ แต่ท่านให้ข้อคิดเป็นคาถาเลย ซึ่งอันเนี้ยคือหัวใจของเรื่องเลย
ถาถาว่ายังไงคะ
ใจความสำคัญก็คือ การทำประโยชน์โดยผู้ไม่ฉลาดในประโยชน์นั้น ไม่นำความสุขมาให้นะครับ คนโง่ย่อมทำประโยชน์ให้เสียหาย เหมือนนายโกณทัญญะทำเหล้าให้เสีย
อืม ชัดเจนเลยค่ะ คือพยายามจะทำดีแต่ทำไม่ถูกวิธีไม่ถูกช่องทาง ก็กลายเป็นทำลายไปซะงั้น
ใช่ครับ ชี้ให้เห็นโทษของความเขลาที่พยายามจะทำดี แต่กลายเป็นการทำลาย
เป็นคำสอนที่คมคายมากเลยค่ะ แล้วพระพุทธเจ้าทรงสรุปเชื่อมโยงยังไงคะ
พระองค์ก็ส่งประชุมชาดก เชื่อมโยงตัวละครเลยครับว่า นายกนทัญญะที่ทำเหล้าเสียในอดีตชาติเนี่ย
ก็คือลูกจ้างคนปัจจุบันนี้เอง
ใช่ครับ กลับชาติมาเกิดเป็นลูกจ้างคนนี้ ส่วนท่านเศรษฐีที่สอนคาถาในตอนนั้นก็คือ
พระองค์เอง
พระองค์เองพระตถาคตในปัจจุบันนี้ครับ
ชัดเจนมากค่ะ บทเรียนสำคัญจริงๆ
สรุปแล้วนะครับ สิ่งที่เราได้จากวารุณิทูสกชาดกเรื่องนี้ก็คือ ความตั้งใจดีอย่างเดียวเนี่ยมันมันไม่พอจริง
ไม่พอเลยค่ะ ถ้าขาดความเข้าใจ ขาดปัญญา
ๆใช่ครับ การลงมือทำอะไรด้วยความหวังดี แต่ไม่เข้าใจสถานการณ์ ไม่เข้าใจผลกระทบ สุดท้ายมันอาจจะสร้างความเสียหายได้ไม่ต่างจากเจตนาร้ายเลย
จริงค่ะ เหมือนที่เราอาจจะเคยเจอนะคะ บางทีคนพยายามจะมาช่วย แต่ไม่เข้าใจปัญหาจริงๆ สุดท้ายเรื่องวุ่นกว่าเดิมก็มี
มีให้เห็นบ่อยๆ เลยครับ
ค่ะ แล้วนี่ก็นำมาสู่คำถามให้เราคิดต่อนะคะว่า ในชีวิตประจำวันเนี่ย มีบ่อยแค่ไหนที่เราอาจจะเผลอทำอะไรไป เพราะหวังดี แต่เอ่อขาดความเข้าใจในสถานการณ์จริง ๆ หรือข้อมูลไม่พอ
ครับผม
แล้วการกระทำนั้นมันกลับไปสร้างปัญหา หรือไปทำร้ายความรู้สึกคนอื่นโดยไม่ตั้งใจ เส้นแบ่งบางๆ ระหว่างการช่วยเหลือ กับการสร้างความเดือดร้อนโดยไม่เจตนามันอยู่ตรงไหนกันแน่ ถ้าการกระทำนั้นมันไม่มีปัญญากำกับ
เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายไว้ได้น่าคิดมาก ๆ เลยนะครับว่าปัญญานั้นสำคัญแค่ไหนในการกระทำต่างๆ แม้จะด้วยเจตนาดีก็ตาม
ใช่ค่ะ น่ากลับไปคิดทบทวนกันดูนะคะ